ผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าการรับสมัครงานหรือว่าการชักชวนไปทำงานในต่างประเทศในปัจจุบันนั้นนะครับ มีวิธีการที่พัฒนาไปค่อนข้างจะมากนะครับในแง่ที่เป็นการหลอกลวงนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันนั้นมีการใช้สื่อสมัยใหม่นะครับไม่ว่าทางเว็บไซต์ก็ตามนะครับสื่อออนไลน์ประเภท Facebook หรือ LINE ก็ตามนะครับเช่นเดียวกับคดีนี้นะครับซึ่ง การติดต่อดังกล่าวนั้นนะครับก็ทำให้ยากในการจะตรวจสอบนะครับหรือว่าให้การช่วยเหลือนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกรณีของการไปทำงานลักษณะนี้นะครับก็ก่อให้เกิดความเสียหายค่อนข้างจะมาก โดยเฉพาะงานนวดนะครับไม่เฉพาะประเทศออสเตรเลียเท่านั้นนะครับเท่าที่เราได้รับทราบจากการร้องเรียน รวมทั้งติดตามขยายผลอยู่ในปัจจุบันนะครับมีหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางบาห์เรนนะครับตุรกี รัสเซีย แอฟริกาใต้นะครับรวมทั้งเกาหลีใต้นะครับซึ่งก็มีค่อนข้างจะมาก ก็เป็นพฤติกรรมที่มีลักษณะเช่นเดียวกันนะครับปัญหาก็คือว่าผู้ที่ต้องการไปหางานทำเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบจากทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกรมการจัดหางานนะครับกรณีนี้นะครับเมื่อ มันก็มีทั้งสองลักษณะก็คือว่าบางส่วนนี่สมัครแล้วก็ไม่ได้เดินทางนะครับและบางส่วนนี่สามารถจะส่งไปได้โดยวิธีการเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแต่เมื่อไปถึงก็ไม่ได้งานทำบางครั้งก็ถูกกดขี่นะครับรวมทั้งอาจจะถูกทางเจ้าที่ตำรวจฝั่งทางต่างประเทศนะครับจับกุมในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองก็ดีข้อหา ทำงานโดยไม่รับอนุญาตก็ดีก็มาร้องเรียนในภายหลังซึ่งก็ยากในการที่จะช่วยเหลือนะครับก็อยากจะเรียนว่าผู้ที่ประสงค์ไปทำงานในต่างประเทศนั้นนะครับควรที่จะตรวจสอบซะก่อนนะครับเพราะว่ากรณีนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายทางกรมการจัดหางานนั้นสามารถจะให้คำตอบกับท่านได้ว่ามีบริษัทหรือว่ามีใครบ้างที่ดำเนินการโดยถูกต้องนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจ่ายเงินเนี่ยนะครับอย่างกรณีนี้เห็นได้ชัดเจนว่ามีการหลงเชื่อนะครับจากการพูดคุยโดยที่ไม่ได้เจอตัวเลยนะครับแล้วก็มีการโอนเงินไปให้ หากว่าท่านได้ตรวจสอบก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับกับกรมการจัดหางานว่าตำแหน่งงานที่มีการพูดถึงในต่างประเทศนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับทางกรมการจัดหางานสามารถให้คำตอบได้ทันทีว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญในบางประเทศนะครับอย่างเช่นเกาหลีใต้นะครับ ขณะนี้เนี่ยได้มีการจัดระบบให้มีการจัดส่งโดยทาง ภาครัฐคือรัฐจัดส่งเท่านั้นนะครับการไปทำงานโดยการแจ้งการเดินทางด้วยตนเองเนี่ยจะไม่รับการคุ้มครองจากทางกฎหมายในต่างประเทศแม้แต่ทางฝั่งไทยก็ตามนะครับยกเว้นว่ามีปัญหาร้องทุกข์การช่วยเหลือตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยครับ